ประเทศไทยออกนโยบายการจัดการกับปัญหาลักลอบและบริโภคสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ปัญหาดังกล่าวนั้นเกิดจากการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่สัตว์ป่านั้นสามารถแพร่เชื้อโรคและทำให้เกิดโรคระบาดได้ นายรัชพลพิทักษ์เทพสมบัติจาก UNDP กล่าวว่าสัตว์ป่าทำให้เกิดการติดต่อของโรคระบาด โดยเชื้อโรคนั้นสามารถแพร่จากสัตว์สู่คนได้ และกล่าวเตือนอีกว่าจะทำให้เกิดผลเสียหายอย่างรุนแรง ส่วนผลสำรวจของดร.เพชร มโนปวิทย์จากสมาคมสัตววิทยาแห่งลอนดอน หรือ ZSL ทำให้ทราบว่าคนไทยโดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในเขตเมือง อายุระหว่าง 18-30 ปี ชอบลองกินสัตว์ป่า และได้กล่าวส่วนหนึ่งของการต่อสู้ปัญหานี้ว่ามีโครงการรณรงค์ที่ชื่อว่ากินก่อนโลก เพื่อส่งเสริมการบริโภคอย่างยั่งยืนและเพื่อให้ประชาชนทราบถึงต้นเหตุของการเกิดโรคระบาด
ภารกิจของเรานะคะก็คือการตรวจพันธุกรรมของสัตว์ป่านะคะ ในกรณีที่ของกลางที่เข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะตรวจสอบชนิดพันธุ์จากดูรูปร่างภายนอกหรือสันฐานวิทยาได้เนี่ยเราจะมีการนำเข้ามาตรวจสอบ DNA เพื่อให้ทราบว่ามันเป็นชนิดพันธุ์ใด เมื่อเราทราบว่าเป็นชนิดพันธุ์ใดแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่ามันเป็นชนิดพันธุ์ที่ผิดกฎหมายไหมผิดเป็นสัตว์ป่าสงวนหรือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าหรือไม่ค่ะถ้ามันผิดก็ถือว่า นำผลนี้ไปใช้ในการบังคับใช้ทางกฎหมายใน ขั้น สอบสวนหรือนำสู่ชั้นศาลต่อไป
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับต่างประเทศนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในของหน่วยปฏิบัติงานในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบค้าสัตว์ป่านะครับซึ่งมันเกี่ยวข้อง กับหลายหน่วยงานเช่นกรมศุลกากรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่เราทำงานประสานร่วมมือกันจะมีหลายกรณีเช่นอาจจะลักลอบค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศไกลแล้วก็มาส่งประเทศไทยนะครับหรืออาจจะกรณีส่งไปประเทศที่3แต่ผ่านประเทศไทยก็มีหลายเคสนะครับเพราะว่า เรามีด่านตรวจสัตว์ป่าทั่วประเทศที่ดูแลกำกับตรงนี้อยู่นะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ค้นเจอหลายๆคดีนะครับเช่นคดีเก็บลิ้นก็ดีนะครับเรื่องของนกต่างๆพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับเป็นการซ่อนลักลอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ในกรณีที่ว่าเป็นทางผ่านเช่นเดียวกันนะครับตัวอย่างเช่นอาจจะส่งจากประเทศที่ต้นทางเสร็จเพื่อส่งไปประเทศอื่นเช่นประเทศจีนประเทศอะไรเงี้ยก็ขอผ่านประเทศไทยด้วยเหตุผลในการเดินทางนะครับเพราะว่าการลอบเนี่ย เขาพยายามจะทำซิกแซกให้มากที่สุดถูกไหมเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบ
ข้อตกลงนานาชาตินะครับหรืออนุสัญญาการค้าสัตว์ป่านี่ก็มีข้อ concern เรื่องพวกนี้แล้วว่าการที่จะนำเข้าส่งออกหรือค้าขายสัตว์ป่าเนี่ย สัตว์เหล่านั้นต้องได้รับการพิสูจในทางวิทยาศาสตร์และก็ทางสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเป็นเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการพิสูจพวกนี้นะฮะ และบางอย่างเนี่ย เวลาลักลอบพวกนี้เองเนี่ยเขาก็ การขนย้ายการอะไรพวกมาเนี่ย การจัดการเนี่ยมันมีโอกาสที่เชื้อมันจะกระจายนะครับแล้วเชื้อไวรัสพวกเหล่านี้เองที่เราทราบเนี่ย เวลามันเข้ามาสู่ host โดยตรงเนี่ยมันก็ ทำให้เกิด ภาวะที่เรียกว่าการก้าวกระโดดนะครับหรือว่าการก้าวข้ามจาก สัตว์โดยตรงนี่มาถึงมนุษย์เลยแล้วมันทำให้ภาวะการมันรุนแรงระบาดและมีความเสียหายเยอะต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนนะครับ ก็จากข้อมูลนะครับถ้างาช้างก็แน่นอนจีน นะครับ จีนเวียดนาม ถ้าเป็นสัตว์ป่าที่บริโภคก็จีนอีกเช่นกันเวียดนามลาวนะครับ ก็อาจจะมีไปทาง ยุโรปบ้างแต่ยุโรปก็จะเป็นพวกงาช้างอาราเปียส่วนใหญ่ซึ่งก็มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้มีความ เห็นว่างาช้างเป็นสิ่งที่มีคุณค่า โดยที่อาจจะไม่ได้ดูว่ามันซ้อน
ผลการสำรวจที่น่าตกใจนะครับที่เราพบก็คือว่าคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่อาศัยในเขตเมืองเนี่ย แล้วก็กลุ่มคนที่อายุไม่เยอะนะครับกลุ่มคน 18-30 ปีเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย มีค่านิยมที่ยัง อยากที่จะลองบริโภคเนื้อสัตว์ป่าอยู่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์โดยเฉพาะเวลาที่มีการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีการ launch campaign นะครับการรณรงค์ Kind Dining หรือว่ากินกอดโลกเนี่ยนะครับ โดยคอนเซปต์โดยแนวคิดหลักเนี่ยก็คือส่งเสริมให้มีการบริโภคอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยเราคิดว่าบันไดขั้นแรกเลยของการบริโภคอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือการหลีกเลี่ยงบริโภคเนื้อสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายนะครับโดยที่เลือก อินฟลูเอนเซอร์ในแต่ละสาขานะครับที่เราพบจากการสำรวจแล้วก็วิจัยเบื้องต้นว่าจะเป็นคนกลุ่มคนที่สามารถส่งสารได้ดีนะครับออกมาให้ข้อมูลว่าการบริโภคเนื้อสัตว์ป่าผิดกฎหมายเนี่ยมันมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับแล้วก็คงไม่มีใครอยากที่จะ ทำให้เกิดความเสี่ยงทำให้เกิดโรคระบาด
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580